สวัสดีครับ วันนี้พามา ชมบรรยากาศ ทุ่งนาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พามาชมข้าวอีกแปลงหนึ่งนะครับ สิบสอง ไร่ อันนี้ก็จะเป็นข้าว พิษณุโลก แปดสิบ นะครับ ละแงทีรวงใหญ่ สำหรับ พื้นนาที่ ที่ลุ่ม น้ำขังนะครับ ต้องใส่พันธุ์นี้นะครับ ถ้าใส่มะลิมันจะลมโยกหน่อยมันก็จะล้ม แต่ข้าวพันธุ์นี้ ต้นค่อนข้างแข็งแรง ใส่ปุ๋ยไปเพียงรอบเดียวนะครับ ใส่ช่วงเดือนสิงหา ช่วงฝนฤดูฝนพอดี ใส่ไปเจ็ดลูก นาสิบสองไร่ ใส่รอบเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังเหลืองแล้ว รวงก็ ดกดีนะครับ และแง่ทีดกดี เรื่องของเมล็ดจะจะเล็กกว่าหอมมะลินิดนึงนะครับ แต่ว่ารวง รวงใหญ่แล้วก็ละแง่ที ตอนนี้ข้าวกำลังเหลืองสวยเลยนะครับ ตอนนี้ อีก ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยว เมื่อ ปีกายเราทำการใส่ข้าว มะลิไปก็ แปลงตรงนี้ มันจะนอนน้ำนะครับ มันต่ำแล้วมันนอนน้ำ ทำให้เกิดการเสียหาย และปีนี้ก็เลย หาพันธุ์ข้าวที่อายุยาวขึ้น แล้วก็ต้นแข็งแรงขึ้นครับ ก็ตอบโจทย์ครับ แปลงนี้ ก็เห็น รวงกำลังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงเกี่ยวเราก็จะ ทำการถ่ายให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ